สวัสดีเช้าวันเสาร์ 9 โมงค่ะ วันนี้กับรายการ Make Awake คุ้มค่าตื่นนโตกำลังจะเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะเดินทางไปปลายทางของเราวันนี้ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เรื่องราวในการท่องเที่ยวคุ้มค่าตื่นที่จังหวัดสุโขทัยจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยห้ามพลาดค่ะ
สุโขทัยเฮอริเทจรีสอร์ทค่ะ ตั้งอยู่ในสนามบินเราเลย ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ได้ที่เข้ามาสัมผัสอย่างจริงจัง พื้นที่แห่งนี้อาณาจักรสุโขทัย ได้บันทึกโดยยูเนสโกเป็นมรดกโลก ที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค โหสวยมากเลยอะจะมี
แล้วก็ด้านในที่บอกว่ามีภาพจำหลักหินชนวนกว่า 50 แผ่นนะพระพุทธรูปปูนปั้นพูดได้เนี่ยแล้วเวลาเราพูดในนี้เนี่ยเสียงจะก้องจะกังวาน
ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยถึงต้องมากันอร่อยไทย
แต่อันนี้มันเป็นแบบว่าของเก่าเลย
โอ้โหนี่เยอะแยะมากมายของในนี้นี่
ประเมินคุณค่าไม่ได้
วิธีการทำกาแฟในแต่ละแก้วเราตั้งแต่เรื่องของเมล็ดกาแฟเลยดีกว่าจะมาคุ้มค่าตื่นกันที่นี่
ถึงแล้วค่ะ สนามบินสุโขทัยนั่นเองค่ะ ทริปนี้ค่ะเราพักผ่อนกันที่นี่สุโขทัย Heritage Resort ค่ะ
ทักทายกันนิดนึงค่ะ เห็นกันไปแล้วนะนโตะเดินทางมาจริงๆมาที่สุโขทัยตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแล้วก็เป็นไฟล์เช้า ก็เลยมีเวลาได้พักผ่อนแล้วก็ชิลๆเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของเมืองสุโขทัยมาฝากกันแล้วนโตะก็พักคืนหนึ่งที่นี่สุโขทัยเฮอริเทจรีสอร์ทค่ะตั้งอยู่ในสนามบินเราเลยนโตะเลือกที่นี่คุ้มค่าตื่นมีหลากหลายเหตุผลมากๆคือหนึ่งคือที่นี่เป็นสนามบินที่ไม่เหมือนสนามบินเป็นมากกว่าสนามบินเหตุผลที่สองคือ ตัวสนามบินจะอยู่ห่างจากตัวเมืองสักประมาณ40 กิโลอะ คือมันเหมือนกับอยู่กับตรงกลางระหว่างอย่างเมือง ศรีสัชนาลัยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ตรงนี้เข้าไปในเมืองก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนอยู่ตรงกลางเลยแล้วโตก็เลยเลือกที่จะมาคุ้มค่าตื่นที่นี่แล้วก็ เป็นแพ็กเกจเช่นเคยมาฝากแฟนๆรายการที่นี่ค่ะ พักที่นี่บรรยากาศแบบนี้ไทยๆ สวยงามค่ะ ถือว่าเมื่อคืนนอนพักเต็มอิ่มสบายๆชิลๆวันนี้เรื่องราวของจังหวัดสุโขทัยจังหวัดที่อยู่ทางตอนล่างของภาคเหนือตอนบนของภาคกลางแล้วตกว่าน่าสนใจ ในตอนนั้นที่มาเนี่ยก็เป็นหนึ่งมุมมองในครั้งนี้มาท่องเที่ยวจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองเชื่อว่าในเรื่องของวัฒนธรรม อาหารการกินผู้คนวิถีชีวิต ต้องน่าสนใจที่ เผื่อว่าแฟนๆรายการ จะมาตามรอยคุ้มค่าตื่นแบบเราแบบนโตะ รับรองว่าเรื่องราวของ Make Awake คุ้มค่าตื่นวันนี้ที่จังหวัดสุโขทัยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องร้องว้าวอีกเช่นเคยแน่นอนค่ะติดตามตลอดทั้งรายการวันนี้นะจ๊ะ คุ้มค่าตื่นแน่นอนค่ะ
จุดหมายแรกของเราที่นี่ค่ะ มาคุ้มค่าตื่นที่จังหวัดสุโขทัยเราต้องมากันที่นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยหนึ่งในโบราณสถานสำคัญของประเทศไทยที่ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกนั่นเองค่ะ
ครั้งหนึ่งในการเดินทางของนโตะที่จะไปคุ้มค่าตื่นในที่ต่างๆ ทั่วโลกที่เราเดินทางกันไปนะคะ หนึ่งใน สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในจังหวัดหรือประเทศก็ตามแต่ที่คิดว่าครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้ก็คือที่นี่ค่ะถ้าย้อนกลับไป700ปีณที่ตรงนี้ ถือว่าเป็นหัวใจเป็น จุดศูนย์กลางของอาณาจักรสุโขทัยที่รุ่งเรืองเมื่อ700ปีที่ผ่านมาค่ะเราบอกความรู้สึกนั้นไม่ถูกแต่เรารู้แต่ว่าอาณาจักรแห่งนี้เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่จริงๆในอาณาจักรสุโขทัยเราได้มีภาษาไทยของเราเนี่ย ก็ในยุคนี้นี่แหละแล้วเราก็กลับมายืนในตรงนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะโตะก็เคยมาสุโขทัยแล้วในครั้งหนึ่งเมื่อนานมากแต่ในครั้งนั้นเราไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาที่นี่และครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ได้ที่เข้ามาสัมผัสอย่างจริงจังจุดที่นโตะยืนอยู่เนี่ย ด้านหลัง เป็นการยืนยันว่าณจุดนี้คือศิลปะแบบสุโขทัยอย่างแท้จริงเพราะว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูมด้านหลังที่เห็นนี้ค่ะแล้วก็จะมีองค์พระประธานองค์ใหญ่ณปัจจุบันนี้ได้ถูกเคลื่อนย้ายองค์ท่านไปที่วัดสุทัศน์ทุกวันนี้ที่เราไปกราบไหว้บูชาพระประธานนะคะจริงๆแล้วคือตั้งอยู่ที่นี่นั่นเองอาณาจักรสุโขทัย แห่งนี้ยิ่งใหญ่จนมาจนถึงในปัจจุบันก็ยังยิ่งใหญ่อยู่ในปี 2534 ค่ะวันที่ 12 ธันวาคม พื้นที่แห่งนี้อาณาจักรสุโขทัย ได้บันทึกโดยยูเนสโกเป็นมรดกโลกแต่เวลาที่เราเดินทางมาท่องเที่ยวเราจะเห็นเป็น โบราณสถานที่มีเป็นพระประธานองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้าจริงๆแล้วด้านหน้าเนี่ยจะเป็นศิลปะในแบบที่เรียกเป็นปลายๆของสุโขทัยแล้วก็จะมีกลิ่นอายศิลปะของอยุธยาเข้ามาแทรกซึมมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดถึงเรื่องราวของจังหวัดสุโขทัยเราได้มาถึง เขาเรียกว่าเป็นหัวใจของที่นี่แล้วอย่างแท้จริง แล้วก็ไม่อยากให้คนไทยเราหลงลืม เพราะว่าเราจะเห็นว่าเราจะเจอแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลย การที่มายืนในจุดนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงว่าโอ้โหประเทศไทยนั้นยิ่งใหญ่และก็สวยงามแต่มันให้อะไรกับเรามากกว่าสิ่งนั้นเยอะค่ะ วัดอารามหลวงแห่งนี้ค่ะ วัดมหาธาตุเนี่ยสันนิษฐานว่าในบริเวณวัดเนี่ย มีเจดีย์มากที่สุด สันนิษฐานว่ามากที่สุดในประเทศไทยคือ 209 องค์ ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นโบราณสถานนะคะ ก็จะไม่ได้มีพระมีอะไรหรอก แต่ว่าในพิธีการทางศาสนาสำคัญสำคัญก็จะมีการเวียนเทียนยังมีอยู่ ที่เราจะเห็นภาพในงาน ยิ่งใหญ่ของที่นี่อย่าง Light and Sound ชาวไทยชาวต่างชาติต้องมาท่องเที่ยวกันที่นี่ จัดที่นี่แห่งนี้ค่ะ ตรงนี้แหละที่เห็นกัน ก็จะเป็นงานเผาเทียนเล่นไฟในชื่องานนะคะ ที่จะมีจัดประจำอยู่ทุกปีทุกปีมี Light and Sound พูดถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน อย่างที่บอก 700 ปีของที่นี่จัดที่นี่แห่งนี้ วันนี้ไม่ได้มี Light and Sound ค่ะ แต่นโตะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าความยิ่งใหญ่นั้น ลดน้อยลง มันน่าจะอยู่ที่ใจกลางแก่นสำคัญของพื้นที่แห่งนี้ ถ้ามาตามรอยคุ้มค่าตื่น อีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมาคือที่นี่ รับรองได้เลยว่า อย่างที่บอกวันนี้เนี่ย ตั้งแต่ต้นรายการว่าต้องว้าวแน่ๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ขอบคุณที่นี่จริงๆ
ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยนะคะ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ใครมาที่อุทยานแห่งนี้ต้องมาสักการะ ที่นี่ก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองค่ะ
ที่นี่ค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหง เป็นพระมหากษัตริย์ องค์ที่ 3 ของอาณาจักรสุโขทัย แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่เชื่อว่าชาวไทยทั้งประเทศก็ต้องรู้จัก พ่อขุนรามคำแหงของเรา ที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค ที่แฟนๆรายการถ้ามาตามรอยกันก็ ต้องมาที่นี่ เรามาไหว้สักการะหลายๆคนก็มาขอพรค่ะเราจะทราบกันอยู่แล้วว่าเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงในยุคนั้นที่ท่านปกครองเนี่ยบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข มีการร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม มีในเรื่องที่สำคัญคือเรื่องของตัวอักษร ภาษาไทยมากมาย เพราะฉะนั้นพ่อขุนรามคำแหงเป็นพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในใจของชาวไทยทุกๆคนเช่นกัน กระดิ่งพ่อขุน เป็นกระดิ่งที่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม โดยจำลองแบบกระดิ่งที่ขุดได้จากฐานพระเจดีย์กลางเมืองสุโขทัย อ๋อ คือ อันนี้ ในยุคนั้นเนี่ยนะคะพ่อขุนรามคำแหงก็จะท่านทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความรัก แล้วก็เหมือนกับเป็นพ่อลูกอย่างเงี้ยก็จะมีกระดิ่งที่ตรงประตูเมืองใครมีเรื่องใดทุกข์ร้อนใจอย่างใดก็มาสั่นกระดิ่งแล้วก็จะมีการว่าความกันที่ดงตาลก็มีการถูกเขียนในศิลาจารึกเอาไว้แบบนั้นเขาก็บอกว่าอันนี้คือของที่จำลองนะคะของจริงจะเล็กกว่านี้ แล้วก็บอกว่าจะสั่นกี่ครั้งก็ได้แหละแต่ในทางไทยเขาก็อาจจะแบบ3 ครั้งอย่างนี้ นาโตะสั่นกระดิ่งลองทุกไปเรียบร้อยบอกในใจและขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ
อีกหนึ่งจุดค่ะที่ณโตะประทับใจมากๆ แล้วก็อยากให้แฟนๆรายการได้มาตามรอยคุ้มค่าตื่นแล้วก็มาได้สัมผัสด้วยตัวเองที่นี่ก็คือพระอัจนะที่วัดศรีชุมค่ะ
โหสวยมากเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะนี่ที่สำคัญ signature แหละ
โอ้
และนี่ไงอุโมงค์
อ๋อนี่เหรอคะ
ทางเดินขึ้นยอดแบบอุโมงค์แคบๆที่เราเข้าใจว่าคนในสมัยโบราณตัวต้องสูงใหญ่ใช่ไหมก็ดูอุโมงค์ตัวเนี้ยหลักฐานการค้นพบทางโบราณคดีการขุดสำรวจเนี่ยพบโครงกระดูกที่มีความสูงเฉลี่ยนะ160 ถึง 180มีทั้งสูงทั้งเตี้ยแหละคนในสมัยก่อน
อันนี้ข้างในเขาปิดไว้แล้วเหรอคะ
มันเป็นทางที่จะต้องเลี้ยวซ้าย แล้วมันตันแล้วเลี้ยวซ้ายเป็นทางเดินเข้าไปแคบๆนะไปอ้อมหลังเศียรพระไปอ้อมเลี้ยวขวาตรงผนังแผ่นขวามือเราเป็นทางทะแยงขึ้นด้านบนเลย
แล้ว รอบนี่เลยเหรอคะโอ้โหสุดยอดอ่ะ
ใช่ใช่เดินผ่านหลังเศียรพระแล้วก็ด้านในที่บอกว่ามีภาพจำหลักหินชนวนกว่า50แผ่นนะแต่ว่าเราจะไม่เห็นลายชาดกข้างในแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะเห็นเป็นลายดอกไม้
จะมี ค่ะ
เห็นไหมจะแปะบนเพดานแบบนี้
อ๋อใช่นี่อ๋อนี่เขาจะแกะ
ใช่ใช่
เหมือนกับว่ามีจิ
แกะจากข้างล่างแล้วก็ไปแปะที่หลัง แล้วอาจจะมีการก่อตัวนี้ทับขึ้นไปอีกทีนึงใช่หินชนวน
อ๋อ อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นหินเป็นหินที่แกะข้างนอกหินชนวนแล้วก็เอาไปแปะข้างบนอีกทีนึงดีกว่าค่ะ
แต่ว่าในอุโมงค์ตัวเนี้ยทำจำลองไว้ในพิพิธภัณฑ์
ก็เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ได้
ได้พิพิธภัณฑ์รามคำแหงนะส่วนตัวองค์พระด้านหน้าเราเนี่ย เราก็ทราบนามของท่านจากหลักศิลาจารึกที่พบภายในตัวอุโมงค์เพราะว่าอุโมงค์ตัวนี้พบหลักศิลาจารึกหลักที่2ผู้ค้นพบคือพระยาสโมสรสัมภการหรือทัศสิริสัมพันธ์ ข้อความในหลักศิลาจารึกก็จะกล่าวถึงการสร้างบ้านแปลงเมืองใช่ไหมในสมัยสุโขทัยยุคเริ่มต้นการสร้างวัดศรีชุมแห่งนี้ และรวมไปถึงการสร้างวัดใหญ่ที่เมืองพิษณุโลกที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชไง แล้วก็ทราบนามของพระองค์นี้ด้วยว่าอัจจนะ
อัจ
อัจจนะ
อัจจนะ
ใช่เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้ก็เลยเรียกกันทั่วไปว่าพระอัจจนะถ้าแปลตามความหมายของคำว่าอัจจนะก็คือผู้ไม่หวั่นไหวหรืออจร
อ๋อ
ที่แปลว่าไม่เคลื่อนย้ายคือมีความหนักแน่นมั่นคง
อืมตอนที่เจอพี่คือองค์ท่านองค์จริงองค์นี้ใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็เท่าเดิม
โอ้
เท่าเดิม แต่ว่าแนวปูนบางช่วงอาจจะกระเทาะหลุดร่วงหน้าตาอาจจะหลุดไปบ้างก็ต้องมาบูรณะเน้นเสริมเพิ่มความมั่นคงและแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะ
โอ้นั่นไงคะช่องนั้น
ใช่อันนี้เป็นช่องทางเดินผ่านเป็นช่องอากาศตรงหัวมุมเลี้ยวขวาตรงนี้แหละบนเพดานจะมีภาพรอยพุทธบาทนี่แหละส่วนตำนานพระพุทธรูปปูนปั้นพูดได้เนี่ยถ้าเรามองจากด้านในที่ว่าเห็นช่องอากาศช่องเดียวจริงๆมันจะมี2ช่องไอ้ช่องที่มองไม่เห็นนั่นแหละเป็นที่มาของตำนานแล้วเวลาเราพูดอย่างนี้เนี่ยเสียงจะก้องจะกังวานเหมือนมีอำนาจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องพระปูนปั้นพูดได้เขาบอกว่าตามพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยากล่าวไว้ว่าในสมัยของสมเด็จพระนเรศวร เกิดการก่อกบฏขึ้นที่เมืองอุตรดิตถ์โดยเจ้าเมืองพิชัยแล้วก็เจ้าเมืองสวรรคโลกพระนเรศวรก็ได้เสด็จพาเหล่ากองทหารเนี่ยยกทัพจะไปปราบกบฏที่เมืองอุตรดิตถ์ผ่านมาทางเมืองสุโขทัยผ่านมาที่วัดศรีชุมก็มาตั้งทัพชัยที่วัดศรีชุมคือแวะพักทัพก่อนคือตั้งทัพอยู่ด้านนอก
ค่ะ
ช่วงที่ตั้งทัพอยู่นั้นองค์นเรศวรได้แอบส่งทหารเอกของพระองค์ท่านคือทหารคนสนิทขึ้นไปซ่อนอยู่หลังองค์พระ โดยขึ้นไปทางไหน
ก็ขึ้นไปทางนี้
ทางอุโมงค์ฮะเดินเลาะๆขึ้นไปซ่อนอยู่หลังเศียรโดยที่เหล่ากองทหารที่อยู่ด้านนอกไม่รู้เลยว่าพระองค์แอบส่งคนขึ้นไปซ่อนอยู่
ค่ะ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่องค์นเรศวรได้มีการเสี่ยงทายพูดต่อหน้าองค์พระองค์นี้ว่าถ้าพระพุทธรูปเบื้องหน้าข้าพเจ้านี้ศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้องค์พระองค์นี้พูดได้ เมื่อข้าพเจ้าเอื้อนเอ่ยว่าจะได้ถามออกไป เวลาพระนเรศวรตรัสถามเกี่ยวกับการได้ปราบกบฏที่เมืองอุตรดิตถ์ว่าจะชนะไหมมีให้ศึกในกองทัพไหมถามในสิ่งที่ดีๆ องค์พระองค์นี้ก็ทำไม พูดโต้ตอบกับองค์นเรศวรคำถามตามที่พระองค์ตรัสถามขึ้นไปทำให้เรากองทหารได้ยินได้ฟังก็นึกว่าพระปูนปั้นองค์นี้พูดได้จริงๆส่งคนขึ้นไปซ่อนก็ทำให้ทหารมีกำลังใจใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะทหารเอกที่อยู่ด้านบน ค่ะ
พอยกทัพไปปราบกบฏที่เมืองอุตรดิตถ์ก็ได้รับชัยชนะกลับมาตามที่องค์พระองค์นี้ได้เสี่ยงทายไว้นี้เชื่อไหมเลยว่าพระปูนปั้นเมืองสุโขทัยนั้นศักดิ์สิทธิ์พูดได้ทายแม่นนามว่า อัจจนะ ปากต่อปากพูดเล่าต่อไปกลายเป็นนิทานพื้นบ้านมาถึงปัจจุบันนี้แหละจริงๆแล้วท่านพูดได้ไหมไม่ได้เพราะนั่นคือพระอิฐพระปูนที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมานั่นเองเป็นกุศโลบายอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาใน ช่วงหลังก็ได้
อืม
อิ่มอกอิ่มใจและก็อิ่มตานะคะ กับเรื่องราวในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าเมืองหาอะไรกินให้อิ่มท้องกันแบบเรียกว่าคุ้มค่าตื่นดีกว่าค่ะ
ร้านไม้กลางกรุงเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของการมาท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัยที่ Make Awake คุ้มค่าตื่นแนะนำให้มาตามรอย ร้านนี้เนี่ยมีความโดดเด่นหลายสิ่ง เดี๋ยวเรามาว่ากันบอกที่ตั้งนิดนึงใครมาตามรอยจะได้จดพิกัดกันไปเลยอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ อยู่ใกล้กับวัดศรีชุมพล เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยถึงต้องมากัน มันก็จะมี 10 อย่างที่ต้องทำถ้ามาท่องเที่ยวจะมีเรื่องของเมืองเก่า ที่เราไปกันมีใช่ค่ะมีกราบพระอัจนะ
ซึ่งเราก็ไปมาแล้ว
มีหลายๆอย่างมีไหว้พ่อขุนรามคำแหง มีในเรื่องของขนมผิง มีปั่นจักรยานท่องเที่ยวอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปด้วยนี่ไหว้แม่ย่า
อ๋อใช่ใช่ค่ะไหว้พระแม่ย่าเดี๋ยวเราก็ไปกัน
หลังจาก
ทีนี้มันมีอยู่ว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยถึงโด่งดัง แล้วสูตรก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมันต่างกับก๋วยเตี๋ยวที่อื่นอย่างไร เดี๋ยวโตจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างต้องรอตอนเสิร์ฟเลย แต่ว่าเมนูที่เห็นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูเด็ดค่ะ ที่ใครมาที่ร้านนี้ก็จะต้องชิมกัน ความสำคัญคือร้านนี้เนี่ยเขาทำสูตรดั้งเดิมของสุโขทัยตั้งแต่ในอดีตจนมาปัจจุบันเขาคงในเรื่องของรสชาติเอาไว้ เราจะเห็นร้านสัมผัสได้ตั้งแต่กลิ่นอาหารเดินเข้ามาบรรยากาศในร้านเสียงเพลง การตกแต่งในร้านทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นของเก่าของเก็บมีมาตั้งแต่สมัยโอ้โหใน generation ตั้งแต่ ยุคไหนยุคไหนจะมีเรื่องของเครื่องเงินเครื่องทอง ซึ่งการแกะสลักพวกนี้จะเป็นชาวสุโขทัยเนี่ยเขาขึ้นชื่อด้านนี้ ในร้านนี้ก็มีให้ได้ชมกัน เพราะฉะนั้นการเข้ามาที่ร้านนี้เหมือนกับว่าได้อะไรที่ค่อนข้างที่จะครบรสเมนูเด็ดที่ใครต้องมาตามรอย Make Awake คุ้มค่าตื่นมาตามรอยต้องสั่งคือเส้นเล็กต้มยำค่ะ สุโขทัยเนี่ยสูตรของเขาเนี่ยที่สำคัญเลยคือว่าเขาจะใช้ถั่วฝักยาว จังหวัดสุโขทัยเขาปลูกถั่วฝักยาวเยอะเขาก็เลยเอาวะใช้ถั่วฝักยาวแทนถั่วงอกก็แล้วกัน ตั้งแต่โบราณกันมาแล้ว จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ถั่วฝักยาวในการใส่ในก๋วยเตี๋ยวแทนถั่วงอก โอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลย ขอบีบมะนาวนิดนึงนะคะ อร่อย เชื่อได้ว่าใครที่เข้ามาต้องสัมผัสได้มากกว่ารสชาติอาหารดั้งเดิมที่อร่อยด้วย เดี๋ยวโตพาเข้าไปทัวร์ข้างหลัง
แต่อันนี้มันเป็นแบบว่าของเก่าเลย
โอ้โห นี่เยอะแยะมากมายของในนี้นี่
ประเมินคุณค่าไม่ได้
พากันไปกินอาหารประจำชาติของชาวสุโขทัยกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวนโตะจะพามาทำความรู้จักกับการดริปกาแฟกัน อะไรคือดริป ดริปคืออะไรอ่ะเดี๋ยวรู้กันแน่นอนค่ะ วันนี้โชคดีที่ได้มาเจอแฟนๆรายการในแบบบังเอิญแบบนี้ ถือว่าเป็นคอที่ชอบท่องเที่ยวคุ้มค่าตื่นเหมือนกันค่ะ
379 ดริปอยู่กลางเมืองเลย แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำให้มาท่องเที่ยวแล้วก็มาชิมกาแฟกันอาจจะด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจเอาตั้งแต่ร้านเลยดีกว่าบรรยากาศร้านที่เป็นเหมือนอยู่ในบ้านถูกไหมคะแล้วบ้านทางเหนือเป็นแบบนี้ที่เป็นเสาไม้ต้นโตๆทั้งหลังอย่างนี้เลย อย่างที่สองคือเรื่องของเจ้าของร้านมีอาชีพหลักนี่คือเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วย แล้วก็อย่างที่สามที่ต้องมาร้านนี้ต้องมาคุ้มค่าตื่นกันก็ตรงที่ว่าวิธีการทำกาแฟในแต่ละแก้วเราตั้งแต่เรื่องของเมล็ดกาแฟเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นก็คือมันมีเหตุผลแค่3เหตุผลก็น่าจะเพียงพอสำหรับการที่นักท่องเที่ยว จะมาคุ้มค่าตื่นกันที่นี่ รสชาติเนี่ยต้องให้คอกาแฟเขาชิม แต่ถ้าเอาในเรื่องของใจอะว่าโอ้โหเจ้าของเขา รักแล้วก็มานั่งทำกันอย่างนี้อันนี้เป็นตัวกระดาษกรองที่โตพูดถึงใช่ไหมคะเดี๋ยวโตขอได้ไหมคะเราก็ใช้อย่างนี้
เป็นกระดาษกรอง ใช่ครับ มันเป็นวิธีการในการชงกาแฟอย่างหนึ่งอยู่แล้วที่มันมีมาตั้งนานแล้วครับ
เราชอบส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะคือรสชาติระหว่างใช้เครื่องกับไอ้อย่างเงี้ยมันต่างกันละ
ปกติ ผมชอบแบบนี้มากกว่า
ก็เลยเอามาทำ
ก็คือมันได้รสชาติมากกว่ามัน
ความเข้มข้น
ปกติเคยทานกาแฟดำไหมครับ ปกติทานไหม
อเมริกาโน่ใช่ไหมคะ
ใช่
ทานค่ะทานแต่บอกเลยว่าไม่
ทานใช่ไหมครับ ไม่ถึงกับเชี่ยวชาญมากแต่ว่าถ้าทานแต่ถ้ามีพื้นฐานการทานกาแฟดำเนี่ยน่าจะโอเคครับ
อ๋อเหรอคะ
ปกติจะเจอกาแฟขม
เดี๋ยวงี้เอาคนทานอเมริกาโน่มาดีกว่า หนูว่าร้านนี้มีครบเอาบรรยากาศร้านด้วยรสชาติกาแฟด้วยจะเหมือนมันไม่เหมือนกาแฟซะทีเดียวมันเหมือนมีกลิ่นผลไม้หรือกลิ่นอะไรอย่างอื่นเข้ามาผสมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือมาจากเม็ดกาแฟจริงๆเขาแบบนี้
ใช่ครับมันเป็นคือแต่ละแหล่งเพาะปลูกแต่ละพันธุ์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ากลิ่นและรสชาติที่มีความแตกต่างกันของแต่ละพื้นที่
ขอดมนะคะ
ลองดมครับหอมไหมครับ
อ๋อหอมหอมค่ะอันนี้หอม
กลิ่นจะไม่เหมือนกับจะแตกต่างกับกาแฟทั่วไป
มันจะไม่ขมแหลมแบบที่เรารู้สึกว่าโอ้โหกาแฟมันไม่ใช่อย่างนั้นอะมันคือ
ใช่ใช่ว่ามันคือกาแฟใช่
กลุ่นกลุ่นละมุนละมุน
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะไปเสพกลิ่นของกาแฟซะมากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มีกลิ่นกาแฟมากใช่ครับ
อันนี้เป็นลักษณะคนที่ไม่ใช่คอกาแฟอันนี้ความรู้สึกเนาะโตเป็นแบบนี้
คืออยู่ต้องอยู่ที่อุณหภูมิด้วย
ใช่ครับอุณหภูมิมัน
พื้นฐานคนทั่วไปรู้จักก็มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกลิ่นหนึ่งกลิ่นมันจะอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เราคุ้นเคย
อืม อืม
ปิดท้ายกันที่ศาลพระแม่ย่าค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของชาวสุโขทัย ใครที่มาท่องเที่ยวนอตโตะแนะนำให้มาคุ้มค่าตื่นที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Make Awake คุ้มค่าตื่นของเราเวลาก็หมดลงแล้ว ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับเสื้อผ้าจาก Casually by Fly Now และก็ที่สำคัญค่ะผู้สนับสนุนดีๆ อย่างสายการบินบางกอกแอร์เวย์สปตท.
สิงห์คอร์ปอเรชั่น มิตซูบิชิมิราจรวมทั้งขอขอบคุณแฟนๆรายการทุกๆคนด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องแพ็กเกจของเราที่จะแจกกันที่ดอชดารีสอร์ทในเดือนกันยายนนี้ ติดตามกันได้ในแฟนเพจของเรา Make Awake TV ค่ะแล้วตัวเองขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าลืมทำ1วันให้คุ้มค่าตื่น สวัสดีค่ะ